กราบนมัสการหลวงตาค่ะ ก็ หลวงตาเคยให้การบ้านว่า ให้ไปรู้เท่าทันไอ้ตัวอวิชชา ที่มันผุดขึ้นมาค่ะ ค่ะ ก็ เกกก็สังเกตเห็นนะคะว่า มันก็มีขึ้นมาสมัยก่อนนะมันอาจจะแบบ ไม่รู้เท่าทันมันก็ เข้าไปเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้มันก็ มันก็รู้มันก็แค่สังขารอันนึงอะค่ะหลวงตา คือบางทีมันก็มาในลักษณะที่เหมือนเป็นตัวสติอะค่ะเหมือนแบบเราทำนู่นทำนี่ทำกิจวัตรในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนแบบเหมือน มันก็ขึ้นเหมือนมารู้สึกตัว ขึ้นมา แล้ว น้องก็มีเหมือนสิ่งถูกรู้ผู้รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลวงตา ก็ ไม่ได้อะไรกับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้ว่ามันมีมา แล้วก็ที่สังเกตก็มีว่าเหมือน รอบที่แล้วที่ส่งการบ้านหลวงตาค่ะมันก็ เริ่มเห็นชัดเรื่องที่ว่า เวลามันมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เวลามันจะเข้าไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีไอ้ตัวเจตนาหรือไม่เจตนาค่ะมันก็เริ่มเห็นตรงเนี้ยว่า ภพชาติมันดับคือมันไม่ไปต่อคือเมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะไม่เห็นว่าเวลาอะไรมีขึ้นมา มันทำสวมเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลวงตา แล้วก็ มันก็ไม่ได้ค่อยมีอะไรหวือหวามันก็เหมือนใช้ชีวิตประจำวันหลวงตารอบที่แล้วมาหลวงตาก็บอกว่า คือทำงานเราก็ทำไปตามหน้าที่ไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมหรืออะไรเงี้ยค่ะคือ เหมือนมันก็ทำงานใช้ชีวิตทางโลกแล้วมันก็ ตอนทำงานอย่างเงี้ยค่ะหลวงตาตอนที่ต้องพบปะพูดคุยกับลูกค้ามันก็ พูดของมันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอมันหยุดมันก็ เหมือนมันก็เข้ามาสังเกตข้างในอะไรของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีก่อนหน้านี้ก็คือมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยหนูก็ใช้ชีวิตแบบบางทีก็ไปออกกำลังกายทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ วันก่อนหน้าที่จะมาหาหลวงตาก็ทำงานทั้งวันแล้วก็แบบจะทำขนมมาถวายพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนั้นก็มันก็เหนื่อย แล้วมันก็ ฟังหลวงตาข้างในมันก็เหมือนเร่งอะเร่งภาวนาเพื่อแบบ จะเข้าใจจะรู้เห็นแล้วมันก็เหมือนเริ่มมีข้างในมันเริ่มคร่ำครวญว่า หนูก็เห็นมันทำงานอะไรเงี้ยมันก็คร่ำครวญแบบว่าเอ๊ะ อยู่ทางโลกมันก็เท่านั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยจะ แต่สุดท้ายมันก็รู้ว่าเหมือนแบบ มันกำลังจะทำอะไรเพื่อให้ไปได้อะไรมันหลุดออกนอกปัจจุบันอะไรเงี้ยค่ะคือ มันหวังว่าไปมีเราที่จะได้จะเป็นอะไรแต่ พอรู้มันก็ หยุดของมันมันก็รู้ว่าเป็นสังขารมันก็ประมาณนี้แล้วก็อย่างเมื่อวานฟังหลวงตา ก็รู้สึก ถึงใจตรงที่ว่า ถ้ามันไม่ยึดแล้วมันจะปล่อยวางมันก็ไม่ต้องปล่อยวางหนูก็เห็นแก้วน้ำเงี้ยค่ะก็เราก็ไม่ได้ยึดแก้วน้ำเราก็ไม่ต้องปล่อยวางมันก็เหมือนกับ ทั้งสังขารวิสังขารน่ะมันก็มีของมันอย่างนั้น ก็แค่ใช้ไป ก็ประมาณนั้นค่ะหลวงตา
ดีแล้วก็ปฏิบัติได้ดี ปฏิบัติได้ดีแล้วล่ะ ตอนนี้จะต้องก้าวหน้ามากกว่านี้ละเอียดกว่านี้ ที่ปฏิบัติมาก็ถูกต้องนะ
ค่ะ
ละเอียดชัดเจนดีเพราะว่าที่รับหมดก็สภาวะจิตใจก็เป็นจริงไม่ได้เกิดจากความจำเป็นความจริง ตัวนี้ สิ่งที่ เรายังไม่ได้เข้ามาละเอียดกว่านี้คือว่า ตอนขณะจิตที่ ในปัจจุบันขณะนั้นๆเนี่ยไม่ได้หลงไปกับอะไรไม่ได้หลงส่งจิตออกนอกไป คล้ายๆกับว่า จิตหรือใจเนี่ยมันหดเข้ามาอยู่กับตัวมันเอง คือมันไม่ได้ไปส่งจิตออกนอกไปยุ่งวุ่นวายกับอะไรจะพยายามไปทำอะไรเป็นอะไร แต่ ในตอนนั้นเนี่ยในตอนที่มันไม่ได้ส่งจิตออกนอกไปอะไรกับอะไรเนี่ย มันมีสังขารเนี่ย ใจมันก็จะสงบนะเมื่อไม่ส่งจิตออกนอกไปกับอะไรใจมันก็สงบและว่างเปล่า แต่ในท่ามกลางใจที่สงบและว่างเปล่าเนี่ย มันก็มี ขันธ์ห้า ที่เรายังยึดถือเป็นตัวเรา หรือเรายึดถือตั้งแต่จิตเดิมแท้เนี่ยเป็นตัวเรา มันก็อาศัยขันธ์ห้าเนี่ย คิดนึกตึกตองปรุงแต่ง ไม่ส่งจิตออกนอกใจมันสงบโอ๊ย มันก็พูดนะ ไอ้ตัวเราที่เรายึดถือเป็นอัตตาตัวตนไว้อะเราก็จะเห็นว่าอัตตาตัวตนเนี่ยมันพูด ได้แท้จริงอะ เราไปยึดมันเป็นว่าตัวเราเป็นตัวพูด ตัวเราเป็นตัวพูดพูดได้ ใจมันสงบและว่างเปล่ามากเลย เราไม่เคยสงบและว่างเปล่าแบบนี้อีก มันไม่ส่งจิตออกนอกไปไหนเลย มันสงบและว่างเปล่า เราจะนิพพานแล้วมั้งวะเนี่ย โลกนี้ มันน่าเบื่อเหลือเกิน ไม่น่าเกิดมาอีกเลย โอ้สงสัยจะนิพพานแล้วแล้วเราจะอยู่โลกได้ไหมเนี่ย มันก็จะพูดอย่างนั้นแน่ แต่ท่านที่ไม่ส่งจิตออกนอกแต่มันก็ลำพึงลำพันนะ เรายังเข้าไม่ถึงไอ้ตัวเนี้ย
ค่ะ
ไม่เห็นความลำพึงลำพันในท่ามกลางความสงบ และในท่ามกลางใจที่ว่างเปล่า มันมีความรู้สึกก็มีตัวเรานี่แน่ลำพึงลำพัน มันสงบดีเนาะ สงบดีแล้วจะทำยังไง เรายังมีครอบครัวอยู่ แล้วถ้านิพพาน เราจะต้องไปโกนหัวบวชชีเราจะอยู่ยังไง มันก็ลำพึงลำพันของมันไป นั่นแหละ ความใจที่มันสงบแล้วว่างเปล่าเนี่ย เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วรู้อย่างนี้ล่ะความรู้มันรู้ออกมาจากใจที่สงบและว่างเปล่ามันรู้ออกมาจากสุญญตา มันใจที่สงบเนี่ยมันก็จะคล้ายๆมันจะแยกส่วนออกจากไอ้ผู้ที่ลำพึงลำพัน ไม่ใช่เอาตัวเราไปปล่อยวางตัวเรานะปล่อยไม่ได้แต่เอาตัวเราปล่อยวางตัวเรามันก็จะกลายเป็นเอาตัวเราไปซ้อนตัวเราเอาอัตตาเนี่ยเอาอวิชชาไปซ้อนอวิชชาไปเรื่อยๆเอาอัตตาไปซ้อนอัตตาไปเรื่อยๆ คือใจที่ มันว่างเปล่ามันที่มันไม่ปรุงแต่ง ใจที่มันสงบเนี่ย มันคล้ายๆกับมันแยกส่วนออกมันแยกออกโดยอัตโนมัติออกจากไอ้ตัวที่ลำพึงลำพัน และไอ้ตัวที่ลำพึงลำพันเนี่ยมันคล้ายๆว่า มันถูกตัดหางไปวัดไปด้วยใจ ที่สงบและว่างเปล่า แต่ไม่ใช่ว่าไอ้ตัวลำพึงลำพันเนี่ยมันจะไม่มีนะมันก็ยังมีอยู่นะเพราะขันธ์ห้ามันไม่ตาย แต่ใจอ่ะมันเป็นอิสระจากขันธ์ห้า และมันก็จะไม่หลงเอาตัวอัตตาที่ยึดเอาเครื่องมือของขันธ์ห้าเนี่ย มายึดถือใจ ที่สงบและว่างเปล่า ใจมันเลยกลายเป็นความว่างที่ปราศจากตัวตนปราศจากตัวเราปราศจาก สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา มันจะไม่มีความปรุงแต่ง ในความว่างนั้น ขันธ์ห้าที่ปรุงแต่งมันเหมือน ไปปรุงแต่งอยู่ในอากาศ จะไม่มีตัวตนไปรองรับ ใจมันจะเป็นเหมือน อากาศธาตุเหมือนกับอวกาศเหมือนกับเป็นความว่างของธรรมชาติ ของอากาศ แต่ตัวลำพึงลำพันน่ะ ในจิตใจที่มันเอ๊ะ เฮ้ยตรงนี้เป็นยังไงเฮ้ยแบบนี้ไม่เคยเจอฮะฮะเอ๊ะ โอ้ มันทำไมว่างแบบนี้อะไรเนี่ย ไอ้ตัวนั้นน่ะมัน ด้วยอำนาจแห่งใจที่มันว่างเปล่ามันจะหลุดออกจากสังขารที่ปรุงแต่งเนี่ย ไอ้สังขารที่ปรุงแต่งมันก็จะ ปรุงแต่งอยู่ในเหมือนกับปรุงแต่งอยู่ในอากาศ ไม่มีความรู้สึกกับปรุงแต่งอยู่ในตัวเรา เพราะใจมันเป็น ความว่างเปล่าเหมือนดังธรรมชาติเป็นความว่างเหมือนดังความว่างของธรรมชาติของจักรวาลไปแล้วโดยที่ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาความเป็นตัวเรามันเป็นความปรุงแต่งอยู่ในอากาศซะแล้ว ใจมันก็เลยพ้นจากความเป็นตัวเราพ้นจากความปรุงแต่งไป เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
อันนี้เรายังเข้าไม่ถึงเนาะ
ค่ะ
แต่หลวงตาบอกนำร่องไปก่อน เพื่อ
ค่ะ
เราจะได้พัฒนาไปถึงขั้นสูงสุด
ค่ะ หลวงตาค่ะมีเรื่องถามสมาธิอะค่ะคือปกติอะหนูไม่ค่อยได้นั่งสมาธิหนูจะใช้เดินจงกรมแต่สมัยก่อนอะหนูเคยนั่งสมาธิแล้วคือหนูก็ใช้วิหารธรรมเหมือนความรู้สึกตัวค่ะมันก็เห็นนู่นนี่นั่นเกิดดับแล้วพอมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบ ไอ้ตัวความรู้สึกตัวที่มันมีอยู่อะ เหมือนมันเหมือนมิติเคลื่อนวึบเข้าไปแล้วมันเหมือนแบบ เหมือนร่างกายอะมันหาย คือแต่หนูเหมือน มันจะมีจังหวะหนึ่งที่มันแบบ เหมือนหนูจะเคิมเคิมนิดนึงแล้วมันก็เหมือนเคลื่อนเข้าไปในอีกมิติหนึ่งแล้วมันก็เหมือนแบบเหมือนร่างกายไม่มีอะค่ะเหมือนเป็นอากาศทะลุไปทะลุมาแต่หนูก็เห็นแต่ตอนนั้นน่ะหนูไม่รู้หนูก็แบบดีใจแล้วก็แบบเฮ้ย เราบรรลุธรรมหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็เหมือน เห็นจิตเกิดดับเกิดดับอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นมันจะมีอาการเหมือนแบบหนูตื่นเต้นว่าเฮ้ยตัวมันหายมันสบายมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ จริงๆถ้าไปอย่างนั้นต่อตรงนั้นมันก็คือเหมือนเป็นอุปจารสมาธิเหรอคะหรือว่า
โอ้จะไปหาความหมาย ก็ไอ้ตรงนั้นที่เราบอกว่ามันเหมือนเข้าหลุดเข้าไปในโลกแห่งความว่าง แต่ความว่างเนี่ยเรา ลืมรู้เราลืมปล่อยวางไอ้ความว่างเนี่ยเรายังไม่มีปัญญารู้แจ้งออกมาจากความว่างนั้น
อืม
ว่า เนี่ย มันมีตัวเราที่พูดอยู่อะ เมื่อกี้เนี่ยมันพูดว่ายังไงอะโอ๊ย
อืม ใช่
เราจะนิพพานแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
นี่มันเป็นอุปจารสมาธิหรืออัปปนาสมาธินี่หรือองฌานนี่เราจะต้องทำยังไงต่อไปนี่อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้มันก็จะพูดใหญ่เลย
ใช่ใช่ค่ะ
ความจริงเนี่ย ความว่างเนี่ยถ้าเรามีปัญญาเนี่ยมันจะเป็นอิสระจาก ไอ้ตัวเราเนี่ยที่มันพูด ภาคอยู่เนี่ยมันก็จะพูดภาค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 เงี้ยมันจะพูดภาคไงก็ตามมามันก็กลายเป็นพูดภาคอยู่ในอากาศในความว่างใจก็เป็นความว่างไป
อืม
ใจมันก็เป็นความว่างไป แต่ที่พูดพากมันก็พูดพากไป เป็นอิสระต่อการไปเอง แต่ถ้าเราพยายามไปหาความหมาย ว่าอะไรเป็นอะไรไอ้ตรงนี้มัน เป็นอุปจารสมาธิเปล่าเป็นอัปปนาสมาธิเปล่าเอ๊ะเรานิพพานหรือยัง ตอนนี้เท่ากับว่า เราหลงไปเป็นอัตตาตัวตนเป็นอวิชชาเต็มๆเลย คือไปอยู่ที่ไอ้ตัวพูดพากเต็มๆเลย
ค่ะ
เนี่ยแล้วเราก็ไม่ ได้ปล่อยวางใจที่ว่างเปล่านะมันไม่ได้ปล่อยวางไอ้ตัวพูดพากไป แต่มันกลับเราไปเป็นตัวไอ้พูดพากเองเต็มๆ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ แต่จริงๆหนูไม่ค่อย เข้าไปถึงตรงนั้นบ่อยอะค่ะหลวงตาแล้วก็นานแล้วค่ะอันนี้เลยลองถามหลวงตาว่าแบบบางทีจริงๆสมาธิแบบ ถ้าเข้าไปเห็นในนั้นมันจะชัดเจนกว่าหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
มันก็จะรู้แจ้งด้วยใจตัวเองกันแหละ
ค่ะ
ว่ามันเป็นอย่างนั้นมันก็ต้องมันก็ชัดเจนมันเองแหละ ใจมันก็เป็นความว่างไป แต่มันก็ ในความว่างมันจะเป็นตัวปล่อยวางไอ้ตัวที่เรายึดถือเป็นอัตตาตัวตนที่มันพูดได้วิเคราะห์วิจารณ์วิจัยที่เราเมื่อกี้เราพูดแล้วว่าเอ้ยมันว่าแบบนี้นิพพานแล้วเฮ้ยจะนิพพานแล้วเลยเฮ้ยหรือว่าเป็นอุปจารสมาธิหรือมันนิพพานเลยว่าแบบเนี้ยมันก็จะพูดอยู่นั่นแหละ แล้วไอ้ ใจที่เป็นความว่างมันก็จะปล่อยวางไอ้นี่ไปเองปล่อยวางไอ้ตัวที่ปรุงแต่ง มันคือมันจะปล่อยวางอัตตาตัวตนไปเอง
ขอบพระคุณค่ะหลวงตา
พอเราไปถึงตรงนั้นบ่อยๆแล้วเดี๋ยวมันจะเข้าใจ แต่ไม่ใช่ว่าเราอยากเข้าไปถึงตรงนั้น ถ้าเราอยากไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันเป็นกิเลสตัณหาไม่มีทางจะเป็นหรอก เพราะกิเลสตัณหามันดักหน้า มันต้องปฏิบัติไปถึงตรงนั้นได้ก็เพราะว่ามัน ขณะจิตนั้นเนี่ยมันไม่มีกิเลสตัณหามาปนมีความอยากมาปนไม่มีความหลงปรุงแต่ง จะพยายามทำอะไรเป็นอะไรมาปน ขณะจิตนั้นสังเกตได้ดีมันเป็นเช่นนั้นได้เพราะมันไม่มีขณะจิตนั้นไม่มีกิเลสตัณหามาปน มันไม่มีการพยายามจะทำอะไรเพื่อเป็นอะไรไปเอาอะไรไปได้อะไร แล้วก็มันไม่ได้หลงส่งจิตออกนอกไปไหน แล้วมันก็เป็นของมันเองมันเป็นของมันเองนะเป็นของมันเองด้วยขณะจิตนั้นไม่หลงส่งจิตออกนอกแล้วก็ไม่พยายามไปทำอะไรเป็นอะไร
ใช่ใช่ค่ะพอรู้สึกตอนมันเข้าไปอย่างนั้นได้มันเหมือนถ้า พอหนูออกมาหนูรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนมันเข้าไปเหมือนแบบฟุกๆอะค่ะไม่ได้มีเจตนาจงใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหลวงตาแต่พอบางครั้งพยายามนั่งแล้วให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าจริงๆตอนนั้นสมัยก่อนที่ชอบแบบนั้นรู้สึกเออมันดูสบายเหมือนแบบร่างกายมันเหมือนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอลองนั่งแล้วแบบมีตัวตัณหานำหน้ามันก็จะ ไม่เคยถึงค่ะ
เราต้องเข้าใจเหตุผล เพราะความสิ้นความปรุงแต่ง สิ้นกิเลสตัณหาในขณะจิตนั้น หรือในขณะจิตนั้นไม่มีกิเลสตัณหา ไม่มีความปรุงแต่งพยายามจะทำอะไรเป็นอะไรมันเลย ไปเป็นอย่างนั้นคือมันเหมือนกับ มันพล็อกหลุดไปเอง อ้าวมันทำไมว่างไปหมดเลย แต่ในความว่างอ่ะเอ้า มันมีคนพูดได้ไหม คือตัวเรานี่แหละที่เรายึดอัตตาตัวตนพูดได้เฮ้ยเราจะนิพพานแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ย ใช่จริงๆเหรอเนี่ย ก็จะพูดมันอยู่นั่นแหละ แต่ใจเนี่ย มันเป็นธาตุรู้ไงในความว่างไม่ใช่ว่างโดยไม่มีความรู้ ใจมันเป็นธาตุรู้มันเลยรู้ว่าไอ้พูดไอ้ตัวที่มันเอ๊ะอะเอ๊ะอะไอ้ตัวเราที่พูดได้เราจะนิพพานแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวปลอมมันเป็นตัวสังขารปรุงแต่งมันเป็นตัวปลอมมันไม่ใช่ใจนิพพานแท้ๆมันคือใจที่ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาที่เป็นความว่างที่ไม่ว่างจากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาว่างจากตัวตนเลยไม่มีตัวตนไปยึดถือสิ่งใดให้เป็นทุกข์นั่นแหละคือใจที่เป็นนิพพานใจบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวพูดได้เนี่ย มันไม่ใช่ใจเพราะมันเป็นตัวปรุงแต่ง ถ้าสิ่งใดปรุงแต่งมันต้องเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่ใจเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่ง มันเลยพ้นจากอนิจจังทุกขังอนัตตาอ๋อแต่งั้นไอ้ใจที่มันว่างมันพูดไม่ได้แต่ไอ้ผู้พูดได้เนี่ยมันคือตัวปลอมและใจที่มันพูดไม่ได้เนี่ยที่มันปรุงแต่งไม่ได้มันจะเป็นผู้ที่ไม่ยึดถือไอ้ตัวปลอมเอง เพราะมันรู้ว่าไอ้ตัวเราที่พูดได้เนี่ยมันไม่ใช่มันเป็นตัวปลอมไม่ใช่ตัวจริงไอ้แต่ตัวจริงอะไม่มีตัว แล้วก็ไม่ปรุงแต่ง แต่จะเข้าไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยเราต้องเข้าใจเหตุว่า มันจะพล็อกเข้าไปถึง ความไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรเนี่ยเราก็เห็นสังขารเกิดดับอยู่ในความไม่มีอะไรได้มันมีกรณีเดียวเท่านั้นคือขณะนั้นเนี่ยมันจะต้องไม่มีความปรุงแต่งคือไม่หลงส่งจิตออกนอก แล้วก็ไม่มีความปรุงแต่งพยายามจะทำอะไรเป็นอะไร แล้วมันก็เป็นของมันเองมันเป็นธรรมชาติที่เป็นมันเองเมื่อสิ้นความปรุงแต่งสิ้นหลงส่งจิตออกนอก คำว่าส่งจิตออกนอกเนี่ยมันคือมันส่งจิตออกไปนอกตัวเรานะ ไปส่งตัวอยู่นี่แต่จิตใจมันส่งไปส่งออกนอกส่งไปนอกตัวเรา แล้วก็ส่งเข้าไปในตัวเราก็เรียกว่าส่งออกนอก เช่นว่าจิตเป็นอย่างเงี้ยอยากให้เป็นอย่างนั้นจิตเป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างเงี้ยเรียกว่าส่งออกนอก เมื่อก่อนหลวงตาก็ไม่เข้าใจตรงนี้ว่า ส่งออกนอกเนี่ยเข้าใจผิดว่ามันต้องส่งไปนอกตัว ส่งไปหาคนที่รักคนที่ชังส่งไปคิดถึงคนที่รักคนที่ชังส่งไปเรื่องราวในอดีตอนาคต คนที่รักคนที่ชังคนนั้นคนนี้ อย่างเนี้ยเป็นส่งออกนอกเราก็เข้าใจกันดี แต่ตอนที่หลวงตา พาเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งไปคุยกับหลวงปู่ทาจารุตโม พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงตาเนี่ย ขณะที่หลวงปู่ทาเนี่ยท่านก็ถาม คุยกับเพื่อนหลวงตาว่าเป็นไงล่ะอยู่ที่ไหนล่ะเพื่อนหลวงตาก็บอกอยู่เชียงใหม่อยู่เชียงใหม่นะรู้จักที่นี่หรือเปล่าเดี๋ยวหลวงปู่เคยไปอยู่ที่เนี่ยหลวงปู่ก็ชวนคุยตามภาษาว่า ท่านชราแล้วท่านคนเหมือนกับคนแก่คุยกับเด็กอ่ะแต่ก็เมตตาท่านก็ถาม แต่เพื่อนหลวงตาเนี่ย ไม่ฟังท่านนะ ปล่อยท่านพูดไปตามลำพังแล้วก็เดี๋ยวก็ ขอโอกาสครับพ่อแม่ครูอาจารย์ ระหว่างที่คุยกับหลวงปู่เนี่ย ใจมันใสเหมือนหยดน้ำค้าง แล้วปู่ตวาดว่าอย่าส่งจิตออกนอก หลวงตาตกใจเฮ้ย การที่รายงานเรื่องจิตของตัวเองตลอดคอยเข้าไปดูตรวจสอบจิตเช็คจิตตรวจสอบว่าจิตเป็นยังไงจิตคือชอบอะเข้าไปดูด้วยความชอบความชังคือถ้าจิตมันดีแล้วก็ชอบถ้าไม่ดีแล้วก็ชังอย่างนี้เรียกว่าส่งจิตออกนอก หลวงตาก็หลวงปู่ก็ถามอีกเป็นยังไงล่ะแล้วแม่อยู่ไหนแม่มาด้วยหรือเปล่าอะไร ก็ถามเชิญคุยอย่างเงี้ย เพื่อนหลวงตาก็ไม่ฟังไปงั้นแหละแต่ก็คือไม่ฟัง เพราะอะไรตั้งใจแต่รายงานอย่างเดียวพอหลวงปู่พูดสักพักนึงก็ ขอโอกาสครับหลวงปู่ ขอโอกาสครับพ่อแม่ครูอาจารย์ ตอนนี้ไม่ทราบเป็นอะไร ระหว่างที่ฟังหลวงปู่เนี่ยระหว่างฟังพ่อแม่ครูอาจารย์เนี่ย ใจมันใสเหมือนกับเป็นเพชรเลย หลวงปู่ตวาดเลยว่าอย่าส่งจิตออกนอก เขาก็ไม่เข้าใจ หลวงปู่ก็ชวนคุยอีก เหมือนคนแก่คุยกับเด็กอะ แต่ก็เมตตา พอครั้งที่สาม ขอโอกาสอีกขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์ตัดบทท่านเรื่อยเลย ไม่ทราบเป็นอะไรตอนเนี้ย ใจอะ มันเหมือนกับเพชรที่เจียระไนสำเร็จแล้ว โอ้โหโดนหลวงปู่ตวาดเลยว่าบอกว่าอย่าส่งจิตออกนอกอย่าส่งจิตออกนอกไม่รู้เรื่องหรือไง ตวาดแล้วท่านก็ไปคุยด้วยเลย ตั้งแต่นั้นหลวงตาจำแม่นเลยว่าโอ้ส่งจิตออกนอกนี่ไม่ได้ส่งไปนอกตัวอย่างเดียวนะ มันจะไปเอาอย่างไรกับจิตของจิตใจของตัวเองให้ได้คือ จิตมันเป็นงี้อยากให้เป็นอย่างนั้นจิตมันเป็นอย่างนี้อยากให้เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามจะเอาแต่จิตดีอย่างเดียวเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่าส่งจิตออกนอก แต่ถ้าเราเรียนรู้จิต เรียนรู้จิตเรียนรู้ธรรมในจิตตามความเป็นจริง อย่างนี้มันคือความรู้แจ้งคือเรียนรู้ตามความเป็นจริงจนสิ้นความยึดมั่นถือมั่นไม่ยึดมั่นถือมั่นเลยในจิต เพราะธรรมทั้งหลายเนี่ย ก็มารวมลงที่จิตใจเรานี่แน่ ความรักความชังกิเลสตัณหา ความทุกข์โศกเศร้าเสียใจความแคบแค้นใจความได้อย่างใจไม่ได้อย่างใจความพอใจความไม่พอใจความอึดอัดขัดเคืองใจคับข้องใจมันก็ไม่รวมอยู่ในจิตใจเรานี่แหละไม่ได้ไปอยู่ที่ไหนหรอกเนี่ยคือธรรมทั้งหมดเลยที่จะต้องเรียนรู้ แล้วก็ปล่อยวางมันได้ไหม ถ้าปล่อยวางได้ จนความทุกข์ความเครียดกิเลสตัณหาในใจมันเบาบางลงไปเบาบางลงไปจนหมดสิ้นไปสิ้นไป เรื่อยๆน้อยลงไปน้อยลงไปน้อยไปเรื่อยๆนั่นแหละท่านกำลังก้าวหน้าในธรรม กำลังเดินอยู่ในทางของอริยมรรคแล้ว แต่ถ้าปฏิบัติผิดอย่างเพื่อนหลวงตาเนี่ย คือมันไม่ได้ปฏิบัติเพื่อความปล่อยวาง แต่จะไปเอาจิตดี อย่างเนี้ยส่งจิตออกนอก ตัวนี้ ถ้าขณะจิตในปัจจุบันขณะไม่หลงส่งจิตออกนอกไม่หลงส่งจิตเข้าในก็คือส่งจิตออกนอกเข้าไปข้างใน หลงส่งจิตออกนอกออกไปข้างนอกหลวงตาเลยต้องเพิ่มคำ หลงส่งจิตออกนอกออกไปข้างนอกข้างนอกตัวกับหลงส่งจิตออกนอกเข้าไปข้างในเพื่อให้รู้ว่าเนี่ยมันส่งจิตออกนอกเหมือนกัน เมื่อในปัจจุบันขณะไม่หลงส่งจิตออกนอกไปข้างนอกไม่หลงส่งจิตออกนอกเข้าไปข้างใน และข้อ3ไม่หมกมุ่น ด้วยความยึดมั่นถือมั่น จะเอาอะไรให้เป็นอะไรให้ได้จะพยายามทำอะไรเป็นอะไรได้ขณะจิตนั้นเนี่ยมันก็พล็อกเข้าไปสู่ ความไม่มีอะไรเลย ไม่เป็นอะไรเลยว่างเปล่าไปหมดเลย มันเป็นของมันเอง มันเป็นของมันเอง แล้วนั่นแหละ ความว่างนั้นเนี่ย มันค่อยๆเป็นอิสระ จากไอ้ตัวเราที่พูดได้ อุ้ยมันทำไมว่างแบบนี้เราจะนิพพานแล้วเหรอเฮ้ย อย่างนั้นเอ๊ะ มันมายังไงอ่ะมันเข้ามาได้ยังไงในความว่างเงี้ยเรายังไม่ได้เจตนาเลยแล้วเรายังไม่รู้เลยมันเข้าไปได้ยังไงแล้วเราต่อไปเราจะเข้าได้หรือเปล่าแล้วก็อยากได้ความว่างเงี้ยอยากได้อยากได้อยู่เงี้ยก็เป็นกิเลสตัณหาวุ่นวายอยู่เลยก็คือในความว่างมันมีตัวไม่ว่างตัววุ่นอยู่ตัวนึง เมื่อเห็นโทษภัยบ่อยๆก็ไอ้ตัวความว่างเนี่ยมันก็ปล่อยวางไอ้ตัววุ่น มันก็เหลือแต่ความว่างที่ไม่มีไอ้ตัววุ่น ไอ้ตัวมันก็เหลือแต่การทำงานของขันธ์ห้าที่ไม่วุ่นวายกับไอ้ความว่าง ไม่งั้นเนี่ยไอ้ตัววุ่นมันจะไปวุ่นกับไอ้ความว่าง แล้วมันจะไปวุ่นกับความไม่อยากให้มันไม่ว่าง แล้วจะไปเอาแต่ความว่างที่ไม่ให้มัน ว่างตลอดไปโดยที่ว่าจะไม่ให้มันวุ่นอีกเลย ไอ้แท้ไอ้วุ่นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ความว่างแต่มันอยู่ที่ไอ้ตัววุ่นที่จะไป รักษาความว่างให้มันว่างตลอดไปโดยที่ให้มันเนี่ยจะไม่ต้องว่างจะแบบว่าให้ไม่วุ่นอีกเลยให้มันว่างอย่างเดียว เมื่อเห็นโทษภัยบ่อยๆนะอ๋อความว่างมันไม่ได้วุ่น แต่ผู้วุ่นอ่ะมันไม่ได้ว่างมันไม่ใช่ความว่างมันเป็นคนละตัวกัน สุดท้ายเนี่ยจึงเห็นรู้จักรู้หน้าค่าตาไอ้ตัววุ่นและไอ้ความว่างมันจะปล่อยวางไอ้ตัววุ่นเอง ด้วยปัญญารู้แจ้ง